มาดูคณะทำงานอีกหนึ่งคณะนะครับ อันนี้เป็นแนวคิดว่าอาจจะตั้งเป็นคณะทำงานร่วมเอกชนกับภาครัฐ เมื่อวานนี้คุยเอกชน เอกชนก็มีการเสนอแนวคิดดีๆหลายอย่างเลยครับ แล้วก็มีการฝากไปถึงหัวหน้าคสช.ด้วย เพราะเมื่อวานนี้ไปคุยในนามของคสช.นะครับ ก็รายงานบอกว่าระหว่างการประชุม ของนายกรัฐมนตรีกับภาคเอกชนเมื่อวานนี้ นายกเนี่ยได้ชี้แจงเอกชนว่า ไม่ต้องการใช้อำนาจของหัวหน้าคสช.
ครับ
ในการสั่งการต่างๆ คืออำนาจเนี่ยก็มี เพราะว่าถ้าสมมุติใช้ไปแล้วเนี่ยอาจจะไปกระทบกับการทำงานตามระบบปกติของหน่วยงานต่างๆ ถ้าจะใช้ขออนุญาตใช้เฉพาะเท่าที่จำเป็นเท่านั้น ส่วนเอกชนที่เสนอแนวคิดมาเนี่ยก็ไม่ใช่แค่เสนอแนวคิดอย่างเดียว ควรต้องมีส่วนในการเข้ามาแก้ไขปัญหาด้วยจะได้ทำทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จ
อ๋อ คืออย่าไปพูดข้างนอกว่าอยากได้แบบนั้นแบบนี้อะไรดีไม่ดีมาคุยกันมาทำกันเลยดีกว่า
อ่า อ่ามาตั้งเป็นคณะทำงานดีกว่าจะได้รู้กันเลยว่าอะไรดีอะไรไม่ดี
ฮะ ซึ่งเนี่ยนายกก็บอกว่าอยากจะให้มีคณะทำงานสักสักชุดหนึ่งท่านผู้ชม
ครับ
ทำงานร่วมกันเลยระหว่างคสช.กับเอกชนนะครับจะได้ขับเคลื่อนยุทธศาสตร์เศรษฐกิจของคสช.ก็จะมาดูกันว่าเอ๊ะนโยบายไหนดีอันไหนไม่ดีรัฐบาลต้องทำอะไรยังไงบ้าง แต่ก็ยังไม่ได้พูดออกมาชัดเจนนะครับว่ารูปแบบจะเป็นยังไงบ้าง นายกก็ยังชี้แจงอีกบอกว่าการทำงานที่ผ่านมาเนี่ยต้องเข้าไปติดตามการทำงานในระดับกระทรวงเลยซึ่งต่างจากทหารเพราะว่าการสั่งทหารแบบทหารเนี่ย
ครับ อืม
มีประสิทธิภาพเยอะกว่ากันเยอะก็ทำให้นายกก็อยากจะฟังความเห็นเอกชนว่าเอ๊ะการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนโยบายต่างๆที่ผ่านมาเนี่ยมันมีปัญหาอะไรยังไงหรือเปล่า
อืม
อ่า
อ่าก็อาจจะเป็นรูปแบบวิธีการทำงานเป็นแนวคิดขึ้นมานะครับแล้วก็มีการตั้งข้อสังเกตอย่างที่บอกไปเมื่อสักครู่ว่าเอ๊ะทีมเศรษฐกิจเนี่ยทำไมมีทีมของครม.มีทีมของคสช.ไม่ถูกกันไหม
อ่า อ่า ซึ่งซึ่งคณะทำงานถ้าเกิดเป็นเฉพาะเศรษฐกิจเนี่ยก็จะดูเหมือนคนละกลุ่มคนคนละแนวคิดคนละไอเดียกันคนละสายกันด้วยนะ
อืม อ่า นายกยืนยันบอกว่าไม่ได้มีความขัดแย้ง
อ่า
ไม่ว่าจะเป็นทีมไหนก็ไม่มีความขัดแย้งเพราะว่าวันนี้นายกนะฮะพูดภายหลังจากประชุมครม.บอกว่าได้ไปหารือกับเอกชนถึงนโยบายการขับเคลื่อนเศรษฐกิจของรัฐบาลโดยภาพรวมซึ่งบางเรื่องก็พบว่าเอกชนเนี่ยไม่ทราบหรือไม่เข้าใจ
อ่า
ว่ารัฐบาลเนี่ยทำไปแล้วดำเนินการไปแล้วหรือว่าอยู่ในขั้นตอนของการดำเนินการแก้ไขอยู่
ครับ
โดยได้นำเสนอทุกข้อเรียกร้องเอกชนต่อครม.ที่ประชุมวันนี้ด้วยนะฮะ โดยส่วนที่ช่วยเหลือ ถ้าทำได้จะทำทันทีแต่บางเรื่องเนี่ยก็ต้องไปแก้ไขกฎหมายอันนี้ก็ต้องเร่งให้กับสนช.พิจารณาอีกครั้งหนึ่ง
ครับ
แล้วก็ยืนยันด้วยบอกว่าไม่ใช่ความขัดแย้งของทีมเศรษฐกิจแต่ที่เพิ่มคณะทำงานในส่วนของทหารเนี่ย ก็เพราะว่าเห็นว่าการทำงานบางอย่างใช้ระบบทหารเนี่ยน่าจะเหมาะสมมากกว่าก็เลยตั้งขึ้นมาเป็นทีมของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณนะครับ
แหมนึกถึงตอนที่คสช.เข้ามาใหม่ๆนะครับสั่งการไปตามหน่วยงานเลยปีนี้เศรษฐกิจอยากเห็น สองเปอร์เซ็นต์ แต่ไม่ได้บอกว่าต้องทำยังไงให้ถึงนะแต่อยากเห็น สองเปอร์เซ็นต์ส่งออกอยากเห็นโตสัก
อ่า
สาม สอง สามเปอร์เซ็นต์ แต่สั่งแล้วอยากเห็นเท่านี้
อืม อ่าแต่ว่าอันนี้มีทีมทำงานละติดตามด้วยแล้วเห็นบอกว่าเอกชนเนี่ยอาจจะเข้ามาเสนอแนะว่าไอ้ how to ที่จะไปถึง สองเปอร์เซ็นต์ ไปถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยทำยังไง
จะเอายังไง